มาด้วยความที่แบบมาก็ได้อยากได้ความรู้แต่พอได้เรียนรู้สึกว่าอยากเรียนคอร์สอื่นเพิ่ม ได้ความรู้เยอะมากเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆจะทำให้เรารู้สึกว่าธุรกิจทุกอย่างมันเป็นไปได้ค่ะ ชื่อแอมนะคะ ตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวคือขายสินค้าแบรนด์เนม รับซื้อฝากขาย และอนาคตอาจจะมีรับจำนำค่ะ พอดีว่ามากับแฟน แฟนเขาสนใจเรื่องพวกนี้อยู่เพราะธุรกิจที่บ้านแฟนก็ตอนนี้ขยับขยายทำเกี่ยวกับหอพัก แล้วก็ชอบเรื่องที่ดิน ก็เลยอยากมาศึกษาหาความรู้ว่าการขายฝากเป็นยังไง แล้วส่วนตัวก็อยากหาอะไรที่ลงทุนทำใหม่ๆด้วยค่ะ ยังไม่เคยเลยค่ะที่เป็นของตัวเอง แต่ของที่บ้านฝั่งเราก็มีบ้างที่ต่างจังหวัดไม่ได้ใหญ่โตอะไรก็คือมีที่ดินของตัวเองด้วย แล้วก็เคยทำหมู่บ้านจัดสรรด้วยค่ะ ได้ค่ะก็คือมันเหมือนเป็น guideline ว่าการขายฝากอะไรพวกนี้ทำยังไงตามกฎหมายแล้วต้องทำยังไง กระบวนการคิดวิเคราะห์ แล้วก็การประเมินที่ดินต้องทำยังไง ก็คือได้ความรู้เยอะมากค่ะ จริงๆแล้วตัวเราไม่มีประสบการณ์เรื่องที่ดินเลย คือที่บ้านทำก็จริง แต่เราไม่ได้สนใจ เพราะเราไม่ค่อยได้รู้สึกว่าชอบหรืออะไร มาด้วยความที่แบบมาก็ได้ อยากได้ความรู้ แต่พอได้เรียนรู้สึกว่าอยากเรียนคอร์สอื่นเพิ่มด้วย รู้สึกชอบมันเข้าใจง่าย แล้วก็อาจารย์สอนได้เข้าใจ ตอบคำถามได้เคลียร์ดีค่ะ โอเคค่ะ ทุกอย่างโอเค ไม่มีปัญหาอะไร ลองมาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ จะทำให้เรารู้สึกว่าธุรกิจทุกอย่างมันเป็นไปได้ค่ะ